จ้ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านเรามาพบกันต่อนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณสูตรนะคะท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ทางเราขอแนะนำการคำนวณจับชุด2ตัวบนให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะเพื่อเป็นแนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดประจำวันที่2พฤษภาคมนี้นะคะท่านผู้ชม รวมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ จ้ะสำหรับวันนี้ทางเราขอแนะนำการคำนวณจับชุด2ตัวบนให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ สูตรนะคะท่านผู้ชมชุดข้างบนเอาหลักร้อยครั้งที่1นะคะบวกหลัก10ครั้งที่4 3ครั้งบวก2คงที่นะคะ และชุดข้างล่างเอาหลักหน่วยบน2ครั้งบวกหลักหน่วยครั้งที่4นะคะบวก5คงที่นะคะท่านผู้ชม สำหรับแนวทางการคำนวณจับชุด2ตัวบนของเราในวันนี้ทั้งหมดได้4ชุดนะคะท่านผู้ชม การคำนวณสูตรเป็นเพียงแนวทางในการหาตัวเลขเท่านั้นไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวังขอให้มีสตินะคะก่อนจะนำสูตรไปใช้ จ้ะขอเชิญท่านผู้ชมมาทำการคำนวณโดยกันนะคะว่าเลขเด่น2ตัวบนของเราในวันนี้คำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้างนะคะท่านผู้ชมจ้ะสำหรับสูตรคำนวณของเรานะคะเป็นสูตรใหม่นะคะท่านผู้ชม การคำนวณนะคะชุดข้างบนหลักร้อยครั้งที่1นะคะเลข8 8บวก1นะคะได้9 9บวก1ได้10 10บวก1 11 11ได้เลขเด่น1นะคะ1บวก2คงที่นะคะได้3และชุดข้างล่างหลักหน่วยบน2ครั้ง3คูณ2ได้6 6บวก7 13 13ได้เลขเด่น3นะคะ3บวก5ได้8สำหรับผลออกรางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก538จากสำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่น2ตัวบนในงวดนี้ชุดข้างบนคำนวณได้นะคะเลข1และเลข3และชุดข้างล่างคำนวณได้เลข3และเลข8ผลรางวัลได้ออกมาแล้ว3ตัวบนในงวดถัดมานะคะ538เพราะฉะนั้นสำหรับการจับชุด2ตัวบนในงวดนี้ชุดข้างบนเข้าตัวเลขเด่นเลข3นะคะ และชุดข้างล่างเข้าตัวเลขเด่นเลข8นะคะ2ตัวบนออก38เรามารับชมกันต่อนะคะชุดข้างบนหลักร้อยครั้งที่1นะคะเลข2 2บวก0 3ครั้งก็ได้2นะคะท่านผู้ชมได้เลขเด่น2นะคะ2บวก2คงที่นะคะได้4และชุดข้างล่างหลักหน่วยบน2ครั้ง8คูณ2 16 16บวก6นะคะ22 22ได้เลขเด่น2นะคะ2บวก5นะคะได้7จากสำหรับผลออกรางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก422จากสำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่น2ตัวบนในงวดนี้ชุดข้างบนคำนวณได้นะคะเลข2และเลข4และชุดข้างล่างคำนวณได้เลข2และเลข7ผลรางวัลได้ออกมาแล้วนะคะ3ตัวบน422เพราะฉะนั้นสำหรับการจับชุด2ตัวบนในงวดนี้นะคะท่านผู้ชมชุดข้างบนเข้าตัวเลขเด่นเลข2นะคะและชุดข้างล่างเข้าตัวเลขเด่นเลข2นะคะท่านผู้ชมในงวดนี้2เบิ้ลนะคะ2ตัวบนนะคะท่านผู้ชม3ตัวบนออกมาแล้ว422นะคะ เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาชุดข้างบนนะคะหลักร้อยครั้งที่1เลข0 0บวก5ได้5 5บวก5ได้10 10บวก5 15 15ได้เลขเด่น5นะคะ5บวก2คงที่นะคะได้7และชุดข้างล่างหลักหน่วยบน2ครั้ง2คูณ2ได้4 4บวก6นะคะได้10 10ได้เลขเด่น0นะคะ0บวก5ก็ได้5นะคะสำหรับผลออกรางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก270จากสำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่น2ตัวบนในงวดนี้ชุดข้างบนคำนวณได้นะคะเลข5และเลข7และชุดข้างล่างคำนวณได้เลข0และเลข5ผลรางวัลได้ออกมาแล้ว3ตัวบน270เพราะฉะนั้นสำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นชุด2ตัวบนในงวดนี้ชุดข้างบนเข้าตัวเลขเด่นเลข7นะคะท่านผู้ชมและชุดข้างล่างเข้าตัวเลขเด่นเลข0นะคะ2ตัวบนออก70นะคะท่านผู้ชม เรามารับชมกันต่อนะคะ ชุดข้างบนหลักร้อยครั้งที่1นะคะเลข7 7บวก7 14 14บวก7 21 21บวก7 28 28ได้เลขเด่น8นะคะ8บวก2คงที่นะคะได้10ได้เลข0และชุดข้างล่างหลักหน่วยบน2ครั้ง0 2ครั้งก็ได้0นะคะท่านผู้ชม0บวก7ได้7นะคะท่านผู้ชม7บวกอีก5คงที่นะคะได้12ได้เลขเด่น2นะคะสำหรับผลออกรางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก787จ้ะสำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่น2ตัวบนในงวดนี้ชุดข้างบนคำนวณได้นะคะเลข8และเลข0และชุดข้างล่างคำนวณได้เลข7และเลข2นะคะผลรางวัลได้ออกมาแล้ว3ตัวบนในงวดถัดมา787เพราะฉะนั้นในงวดนี้การจับชุด2ตัวบนนะคะชุดข้างบนเข้าตัวเลขเด่นเลข8นะคะท่านผู้ชมและชุดข้างล่างเข้าตัวเลขเด่นเลข7นะคะ2ตัวบนออก87นะคะท่านผู้ชม3ตัวบนในงวดนี้787นะคะคืองวดประจำวันที่16เมษายนที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชม สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาคืองวดประจำวันที่2พฤษภาคมนะคะท่านผู้ชมสูตรคำนวณของเรานะคะแนวทาง2ตัวบนนะคะทางเราจะคำนวณหาเลขเด่นให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ ชุดข้างบนนะคะหลักร้อยครั้งที่1เลข1นะคะ1บวก6นะคะได้7 7บวก6 13 13บวก6 19 19ได้เลขเด่น9นะคะท่านผู้ชม9บวก2คงที่นะคะได้11ได้เลขเด่น1และชุดข้างล่าง หลักหน่วยบน2ครั้ง7คูณ2 14 14บวก4นะคะ18 18ได้เลขเด่น8นะคะ8บวก5คงที่นะคะได้13ได้เลขเด่น3นะคะสำหรับผลออกเรามารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชม จ้ะสำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่น2ตัวบนของเราในวันนี้ทางเราคำนวณได้ตัวเลขเด่นมาแล้วนะคะชุดข้างบนได้เลข9และเลข1นะคะและชุดข้างล่างคำนวณได้เลข8และเลข3นะคะท่านผู้ชมสำหรับการจับชุด2ตัวบนในงวดประจำวันที่2พฤษภาคมนี้สูตรคำนวณของเราจับชุดได้ทั้งหมด4ชุดนะคะท่านผู้ชม ได้98 93 18 13นะคะท่านผู้ชมจ้ะสำหรับแนวทางการคำนวณจับชุด2ตัวบนของเราในวันนี้จะ ชุดนะคะท่านผู้ชมชุด2ตัวบนทางเราจับชุดได้ทั้งหมด4ชุดนะคะได้98 93 18 13นะคะท่านผู้ชมขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะเพื่อเป็นแนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดประจำวันที่2พฤษภาคมนี้นะคะถ้าไม่ชอบการคำนวณนี้ก็ผ่านไปนะคะท่านผู้ชมเลขเด่นการคำนวณของเราในวันนี้นะคะก็ผ่านไปได้นะคะท่านผู้ชมขอให้ทุกท่านนะคะโชคดีมีความสุขนะคะท่านผู้ชม คำเตือนนะคะแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับแนวทางการคำนวณสูตรของเราขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆทุกๆท่านนะคะ สวัสดีค่ะ